ยังไม่จุใจครับมาชมกันอีกครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตคือการทำงานมาชมกันอีกคลิปครับผม คลิปแรกยังไม่จุใจเท่าไหร่ มาดูการไถของเจ้า L47 SP กันต่อครับ ตอนนี้ก็ได้ดูกันแบบเต็มๆแล้วครับพี่น้อง ดันมาแล้วดินล้วนๆซุยๆ นี่ก็ชอบอยู่ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้โห เก็บหน้าครับ โอ้พี่น้อง โอ้โห เอา กลับนะครับ มันไม่ตรง นี่ ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว ดินค่อนข้างจะหลวมนะครับแล้วก็มีก้อนดินนะครับที่มันไม่แตกนะครับก็จะเป็นอุปสรรค สำหรับการไถสำหรับเล็กๆแบบนี้นะครับ ต้องค่อยไปนะครับเดี๋ยวเกิดรถพลิกคว่ำอย่างนี้อันตรายเลย เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะครับ ไถไปแล้ว กลับมาดูอีกหน้าหนึ่งครับ เราไปดูตรงนี้เลย ทีนี้จะให้ดูแบบเต็มๆครับ นี่ ไถเร็วไม่ได้นะครับตรงนี้มัน ใกล้ร่องยางนะครับลองระวังระวังหน่อย ถ่ายตัวนี้ก็ เที่ยงครับ เที่ยงของวันที่31นะครับพ.ศ. 2566ครับ ตรงกับเดือนพฤษภาคมนะครับ อากาศก็เหมือนจะฝนจะตกนะครับทำเขาทำท่าจะตกเหมือนกันฝน เมื่อคืนนี้ก็ไม่ตกนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะตกไหม นี่ก็ทีมงาน หมอลำเงินล้านก็จะมาทำการแสดงที่บ้านของเรานะครับที่จังหวัดเลย ที่วัดพลงามนะครับที่บ้านติดต่อนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ ท่านไหนเป็น FC ของ สนามเพชรบ้านแพง FC น้องอิงก็ไปชมกันได้นะครับ ที่วัดพลงามนะครับ บ้านติดต่อนะครับ วิ่งออกไปเส้นเรียบๆแม่น้ำเลยนะครับ แถว มหาลัยวิทยาลัยเทคนิคเลย ออกไปทะลุกุดป่องนะครับเส้นนั้นออกไปทางอาชีวะนะครับเส้นนั้นแหละ FC ของทาง บัจโจน้องอิงนะครับก็ไปให้กำลังใจกันได้นะครับ เรามาว่าเรื่องของเรากันต่อ มาแล้วดันมาแล้วดันมาแล้ว โอ้โห ดินนะครับมันไม่แตกนะครับดิน โอ้โห ไหลลึกมากครับโอ้โห มีประโยชน์มีจุกเขย่านะครับ หินดินไม่แตกเลยครับมันแข็ง ต้องฝนตกใส่เยอะสักรอบนะครับถึงจะแตกดี เก็บหัวงานครับ หัวงาน นะ หัวงานนะครับ ตรงไหนที่มันเป็นหลุมๆบ่อๆนะครับเดี๋ยวน้ำขังครับ ต้องดันให้มันเสมอกันครับ งั้นไม่ได้ นะ เริ่มหน้าใหม่นะครับ โยกกระจอกครับ ลุยโอ้ รถปาดดีนะครับตามตาช้างตัวนี้ กินดินดีเหมือนกันนะครับ แพ้รถใหญ่เลยครับ ยอดยอด นี่ครับพี่น้อง ดินนะครับ แข็ง ไม่แตกครับอุปสรรคในการไถนะครับ กระชอก เล่นดึงๆเลย เป็นพื้นที่ที่ใช้ในการปลูกอ้อยมาหลายปีนะครับต้องผ่านปุ๋ย ผ่านยามาเยอะนะครับมันก็เลยทำให้ดินแบบหน้าดินแข็งนะครับ มีทางเกษตรกรท่านก็ได้เปลี่ยนจากการปลูกอ้อย มาเป็นปลูกยางพาราแล้วตอนนี้ ใส่ยางแล้ว ระหว่างที่ยางจะโตนะครับก็สามารถปลูกข้าวปลูก ข้าวโพดได้นะครับ ที่เหมาะการปลูกแซมใน ป่ายางนะครับช่วงที่กำลังเจริญเติบโตนะครับ ปลูกได้อีกประมาณสัก 5-6 ปีนั่นแหละครับถึงจะได้กรีดยางนะครับ มาละมาละ ลองมาละ มาดูฝั่งนี้มั่ง น่าเห็นใจนะครับขับก็ลำบากอยู่นะครับ เพราะว่าดินมันแข็ง ไม่แตกด้วยแข็งมากเลย ก้อนเป็นก้อนเนี่ย ไถลำบาก โยกเขย่าเขย่ารถนะครับ มาละมาละสู้มาละ แต่ว่าดินข้างล่างดินร่วนดีมากเลยนะครับ สุดยอดเลย มาละมาละ เอา47โอ้โยกโอ้โหโค้งครับ นี่ลำบากครับในการไถ ถ้าเป็นรถใหญ่ก็ยังชั่วนะครับโอ้รถเล็กนี่ อย่างที่เห็นเลยครับ อย่างที่ภาพบรรยายเลย วิ่งเร็วก็ไม่ได้นะครับมันกระโดด เพราะว่าดินมีความแข็งนะครับดินไม่แตกเลยเหยียบไม่แตกเลยครับ อันตรายในการขับขี่มาก อ๋อไปแล้ว เอา เดินอยู่ใกล้กันครับ เอา เดินตามสักคลิป ตาม โอ้โห ถือว่าใช้ได้นะครับ กับงานไล่เจ้า47คันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับตามต่อในคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับ